สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ นายช่างร้ายเหลือก็จะมาคุยเรื่องง่ายๆ ง่ายจริงๆครับ และเป็นเรื่องที่เราทำซ้ำอยู่บ่อยๆ แต่เราทำเป็นปริมาณมากๆ ก็คือ การพับแบบ นะครับ ที่ผ่านๆมาโดยทั่วๆไปเราพับแบบอย่างไร อุปกรณ์ในการพับแบบเราก็ประกอบไปด้วย ตัวแบบ ตัวกระดาษ A4 1 แผ่น แล้วก็ตัวเครื่องเจาะกระดาษสำหรับที่จะเอาพับแบบแล้วก็ใส่แฟ้ม ขั้นตอนโดยทั่วๆไปก็คือ พอเราได้แบบมา เราก็จะทำการพับแบบอย่างนี้นะครับ ครับ ครับ แต่เนื่องจากเราต้องการเอาแบบมาใส่แฟ้ม เราก็จะต้องพับแบบให้เป็นขนาดประมาณ A4 แต่โดยทั่วๆไป เราไม่รู้ขนาดของแบบที่เป็น A4 เราก็เลยต้องเสียเวลาเอากระดาษ A4 มาเป็นครับ มาทาบ แล้วก็มา mark โอเคครับ แล้วก็ทำการ พับ ครับ ซึ่งความจริงแล้วแบบมีหลายขนาดนะครับ มีตั้งแต่ A3 A2 A1 แล้วก็ A0 อันนี้เราสาธิตที่ประมาณแบบที่ขนาดตัว A1 พอหลังจากนั้นเสร็จปั๊บ เอ๊ะ แล้วเราจะทำการเจาะรูเพื่อเขาเป็นไง โดยทั่วๆไปก็ต้องเป็นการมาพับแบบ ครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะทำรอย mark แล้วก็ทำการเจาะ เพื่อที่จะเอาไปใส่แฟ้ม ซึ่งแน่นอนครับ ก็จะมีหลายขั้นตอนแล้วก็เสียเวลา วันนี้นายช่างไร้เหลือจะมีเทคนิคง่ายๆ มานำเสนอ ก็คือถ้าเกิดทุกท่านมาดูที่แบบเราครับ เราสามารถ ทำกำหนด mark จุดต่างๆ ในการพับลงไปในแบบได้เลย ดังต่อไปนี้มาดูครับ นะครับ ที่ท่านเห็นไหมครับ นี่ก็คือกรอบแบบปกติ เราเพียงแต่ทำตัว mark รอยพับต่างๆ คือตรงนี้และ ตรงนี้ ลงไปในแบบ รวมถึงว่าเราจะเอาจุดนี้เป็นตัว mark ในการที่จะใช้เจาะ รูเพื่อใส่แฟ้มนะครับ โอเค ผมจะมาสาธิต ก็คือ โอเค ครั้งแรกเราก็ทำการพับ นะครับ พับครึ่งหนึ่ง ครับ เราไม่ต้องใช้กระดาษ A4 ในการเทียบ เราก็แค่ mark จุดนี้ นะครับ mark ปั๊บ เราก็สามารถที่จะ พับได้เลย นะครับ mark เสร็จปั๊บ เราก็พับ เห็นไหมครับแล้วเราก็มีลาย mark โอเคพับ และก็ ดูจุดที่เรา mark ไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ทำการ พับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้แบบที่ไม่ว่าจะเป็นใครพนักงานคนไหนมาพับแบบก็จะได้แบบที่ขนาดใกล้เคียงกันแล้วก็ต่อมาท่านเห็นจุด mark นี้ไหมครับ เราก็ใช้วิธีง่ายๆก็คือแค่เอาเล็งจุด mark นี้ เข้าไปในเครื่องเจาะกระดาษให้ตรง ออกเข้าข้างผิด แค่นี้เองครับ กึ่งกลางตรงเสร็จปั๊บคุณก็เจาะ เราก็จะได้แบบ ที่พับแล้ว พร้อมการเจาะรูใส่แฟ้ม อย่างง่ายๆรวดเร็ว สม่ำเสมอ ทุกท่านครับ ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จริง แต่ผมเชื่อว่าในองค์กรใหญ่ๆหรือหลายๆบริษัทที่ผ่านๆมา มีการพับแบบปีหนึ่งหลายหมื่นใบผมยกตัวอย่างบริษัทหนึ่ง ที่จะต้องพับแบบประมาณสัก 40,000 ใบ การพับแบบและก็การเจาะรูด้วยวิธีนี้ ผมตีว่าประหยัดเวลาประมาณ5วินาที ถ้าท่านใช้วิธีนี้มันก็จะหมายความว่าท่านสามารถประหยัดเวลาได้ถึง 4 5 20 ก็คือ 200,000 วินาที ต่อปีไม่ใช่เรื่องน้อยเลยนะครับ เห็นไหมครับเรื่องง่ายๆอย่างนี้ยังมีในช่างร้ายเหลือใน episode ต่อๆไป อย่าลืมนะครับ อะไรก็ตามแต่ที่ท่านคิดว่ายาก แสดงว่าท่านยังทำผิดวิธีอยู่ เจอกันใน episode หน้าครับกับนายช่างร้ายเหลือ